สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมานา33ส่วนนะคะ วันนี้เราจะมากินเบนโตะกันนะ เป็นรสสีฟ้าที่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ ได้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเราชิมให้ดูนะ ถ้าใครเคยกินแล้วขออภัยจริงๆนะ
เปิดไฟ
ยายแป๊บนึงหนูอ่านคลิปอยู่
เริ่มต้นใหม่สิ
เนี่ยอย่างนี้นะ
เปิดไฟหน้าจะได้ขาว
มาไป แล้วก็อย่างนี้ ก็ มีทักเก้นนะ สาระประจำคลิป โอเค ถ้าใคร เบทาเก้นจริงๆทำมาจาก จริงๆมันมี อันหนึ่งนะคุณผู้ชมขอคิดก่อนนะ จริงๆบีทาเก้นมีจุลินทรีย์มหาศาลก็คือแบคทีเรียชนิดหนึ่ง นะ แล้วซีอิ๊วที่เราทำอาหารกันนั่นก็คือทำมาจากแบคทีเรียที่มีประโยชน์นะคุณผู้ชม ถ้าใครกินข้าวอยู่ขออภัยนะคะ กินต่อเลย เต็มหน้าเลย ได้ช่างมันก่อนนะ แล้วก็เอาจุ่มเลย โอเคล้างเผ็ดมันนะ คำถามว่า แม่เราหายไปไหนก็คือแม่เราไปสัมมนา นะ FC น่าอยากเจอแม่เลยนะ แล้วลืมบอกสาระประจำคลิปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ๊ะทำไมเราใส่เสื้อพละเพราะว่าเพิ่งกลับมานะ ไม่นะ ทูไม่ทวงแล้ว ประท้วงนะว่าทำไมเราไม่ลงคลิปสักที
ส่วนพัดลมไหม
อย่า ดูไม่ค่อยออกนี่อย่าลืมกดติดตามเรานะคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะ กดติดตามด้วยมันไปถึง100,000ก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์กัน100,000นะ
ส่วนนายปฏิพัฒน์ สันติพาดาอดีตรองประธานสภาคนที่สองกล่าวว่ามี2ภารกิจคือการเลือกตั้งซ่อมผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดพิษณุโลกและอยากพาลูกไปทะเลเนื่องจากย้ายไปจังหวัดพิษณุโลกเด็กๆไม่ค่อยได้ไปเที่ยวทะเลแต่คงได้ระยะเวลาสั้นๆเพราะการเลือกตั้งซ่อมรออยู่ อนุทินเห็นด้วยแก้กฎหมายยุบพรรคการเมืองขออย่ามองจองตำแหน่งรองประธานสภานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนนายปฏิพัฒน์ สันติพาดาที่พ้นจากตำแหน่งว่าได้รับการประสานงานจากรัฐบาลแล้วขออย่าพูดว่าจองตำแหน่งให้กับพรรคภูมิใจไทยแต่เป็นไปตามกติกาที่วางไว้และยังไม่ได้เตรียมใครไว้เพื่อลงชิงตำแหน่งรองประธานสภา เมื่อถามว่าหากเป็นโควต้าพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะเสนอใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าต้องมีการประชุมและขอหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าโควต้าต่อรอง
ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์จะมีปัญหาอะไรไหม
แต่คำว่าไปขอเพราะเป็นไปตามกลไก นายอนุทินยังกล่าวถึงการซื้อตัวสสงูเห่าที่มีผู้กล่าวอ้างว่าใช้เงินมากถึง 20-30 ล้านบาทว่าพูดไปเรื่อยคำว่างูเห่าคืออยู่เฉยๆเพียงบอกว่าให้มาอยู่พรรคนี้หรือไม่แบบนี้เรียกว่างูเห่าหรือไม่แต่ภูมิใจไทยไม่มีหากราคาสูงขนาดนี้จำเป็นต้องซื้อหรือไม่นายอนุทินกล่าวเพียงว่าไม่รู้ไม่เคยทำและไม่คิดจะทำทั้งนี้เชื่อว่าสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้จะเย็นลงส่วนกรณีพรรคฝ่ายค้านเตรียมจะยื่นแก้กฎหมายการยุบพรรคในฐานะนักการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองก็เห็นด้วยและพรรคการเมืองเป็นของประชาชนไม่ได้เป็นของกรรมการบริหารพรรค
เข้าไปในห้องตาหรือเปล่า เข้าไปในห้องตา มองเห็นอยู่ในห้องเปล่า
หากกรรมการบริหารคนใดทำผิดก็ให้ลงโทษเป็นรายคนไม่ใช่ยุบทั้งพรรคซึ่งส่วนตัวเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาก่อนเมื่ออยู่บ้าน111พรรคไทยรักไทยและบ้าน119พรรคพลังประชาชน
ไม่เห็น
ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวโอลิมปิกเกม 2024 ค่ะ เชียร์ไทยสุดใจ โอลิมปิกปารีสเกม 2024 กองทัพอากาศเตรียมปูนบำเหน็จพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจและจันแจ่มสุวรรณเพ็งพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวถึงกรณีนักกีฬาโอลิมปิกซึ่งเป็นกำลังพลกองทัพอากาศ
อืม ลงไปให้ดูหน้าน้องด้วย เนี่ยเบนโตะ
และได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้
แล้วก็
ได้แก่เรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือเทนนิสนักเทควันโดสาวเจ้าของเหรียญทองกีฬาเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัมและจ่าอากาศตรีหญิงจันแจ่มสุวรรณเพ็งเจ้าของเหรียญทองแดงกีฬามวยหญิงรุ่น 66 กิโลกรัมว่า
นี่คือ ขนมอัดเม็ดที่มันเป็นสไปซ์นะ
กองทัพอากาศมีหลักเกณฑ์การพิจารณาอยู่แล้วโดยเบื้องต้นหากไม่ได้รับ
แต่เราเปิดไม่ได้ไม่ต้องกินนะ
แต่ได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งจากการแข่งขันก็จะบรรจุให้รับราชการแต่หากรับราชการอยู่แล้วจะมีการปูนบำเหน็จแน่นอนซึ่งขณะนี้คณะกรรมการอยู่ระหว่างพิจารณาและน่าจะได้ข้อสรุปก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันที่ 13 สิงหาคมนี้
โฆษณาด้วย
ข่าวต้นชั่วโมงสำ
เอลาเกน มีประโยชน์ด้วยนะ
ไทย
แต่ข้อเสียก็คือใส่น้ำตาลเยอะเกินไปนะ เพราะว่าจุลินทรีย์มันต้องอยู่กับน้ำตาลที่มหาศาลของเรา ถึงจะอยู่ได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดลืมไป หน้าที่เคส ที่แกวนโตจบมวยคุ้งโยกปีไปล่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ แต่ลืมไปเราไม่ค่อยอัดคลิปเยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เราคิดไอเดียไม่ออกถ้าคุณผู้ชมมีอะไรให้เราอยากทำก็ สามารถคอมเมนต์ที่คลิปที่คอมเมนต์ได้นะ สวัสดีค่ะ
อัตราที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือน